จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดงานแสดงสินค้าแม่ฮ่องสอนม่วนใจ มหัศจรรย์เมืองสามหมอก ณ เจเจมอลล์ กรุงเทพฯ ขนสินค้าขึ้นชื่อทั้งกระเทียม GI ผลิตภัณฑ์ BCG หัตถกรรมชนเผ่า มาให้ชาวกรุงได้ช้อป ชิมชม พร้อมกิจกรรมส่งเสริมการขายมากมาย ตั้งแต่วันที่ สองถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับร่วมกับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จัดงานแม่ฮ่องสอนม่วนใจมหัศจรรย์เมืองสามหมอก ในระหว่างวันที่ สองถึงหก กรกฎาคมนี้ที่ เจ เจ มอ นะครับที่เขตจตุจักรในวันนี้นะครับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความภูมิใจและก็ ยินดีที่จะนำเสนอสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางด้านการเกษตรนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสินค้า จี ไอ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ว่าจะเป็นกระเทียมแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเป็นกระเทียมที่ปลูกในพื้นที่สูงตั้งแต่หกร้อยเมตรขึ้นไปนะครับในเมืองสามหมอกที่มีอากาศที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถั่วลายเสือที่เป็นพืช ชนิดถั่วนะครับที่ปลูกในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วรสชาติดีเยี่ยมเป็นสินค้า จี ไอ ของแม่ฮ่องสอนและสินค้าอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางด้านการเกษตรแล้วก็สินค้าทางด้าน ผลิตภัณฑ์ นะครับของที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งแม่ฮ่องสอนเรามีนะครับพี่น้องเก้าชาติพันธุ์หลัก สิบสาม กลุ่มชาติพันธุ์ย่อยเพราะฉะนั้นในสินค้าอัตลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าของพี่น้องชาติพันธุ์ในแต่ละชาติพันธุ์สินค้าทางด้านการเกษตรนะครับกาแฟแม่ฮ่องสอนกาแฟแม่ฮ่องสอนเป็นกาแฟที่ปลูกที่ระดับน้ำ หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้รสชาติของกาแฟ หอมหวานและการเก็บกาแฟของแม่ฮ่องสอนจะเก็บในวันขึ้น สิบห้า ค่ำหรือ สิบสี่ ค่ำเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะได้ให้ได้กาแฟที่มีรสชาติดีนะครับปริมาณน้ำปริมาณ ความอิ่มของกาแฟสูงนะครับถ้าเก็บในขึ้นวันขึ้น สิบสี่ ค่ำหรือ สิบห้า ค่ำนะครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่กระบวนการการผลิตในแต่ละดอยนะครับกับแม่ฮ่องสอนมีกาแฟเจ็ดดอยนะครับเพราะงั้นในแต่ละอำเภอก็จะมีกาแฟรสชาติดีของทุกอำเภอนะครับแล้วก็มีสินค้าอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดในการแปรรูปนมนะครับถั่วลายเสือซึ่งท่านใดที่แพ้นมวัวหรือนมจากสัตว์นมจากถั่วเหลืองก็ลองหันมาทานนมจากถั่วลายเสือนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่เรานำมาเสนอทั้งในการโชว์สินค้าในวันนี้แล้วก็มีการจับคู่ทางธุรกิจนะครับเราได้มีการจับคู่ทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางด้าน กระเทียมนะครับก็ได้มีเรื่องการจับคู่ทางธุรกิจในการต่อยอด นะครับไม่ว่าจะเป็นขายเป็นกระเทียมสดกระเทียมมัดปึงหรือว่านำกระเทียมมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงนะครับในงานวันนี้เราก็ได้มีการจับคู่ทางธุรกิจและจำหน่ายสินค้าสินค้าที่นำมาจำหน่ายในครั้งนี้ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้คัดสรรสินค้าที่เป็น สินค้าที่มีความยอดเยี่ยมสินค้าที่ดีที่สุดของแม่ฮ่องสอน หมายความว่าเรายกเมืองแม่ฮ่องสอนสินค้าแม่ฮ่องสอนมาไว้ที่นี่ถ้าท่านไม่มีเวลาที่จะไปเมืองแม่ฮ่องสอนแต่ท่านอยากจะ กินกระเทียมแม่ฮ่องสอนกินถั่วลายเสือกินผลิตภัณฑ์อื่นๆหรือใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆของแม่ฮ่องสอนเนี่ยท่านมาในงานนี้ได้เลยครับ สองถึงหก กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับอย่าลืมอย่าพลาดมาด้วยกันครับแล้วก็มาอุดหนุนกับพี่น้องเก้าชาติพันธุ์สิบสามกลุ่มชาติพันธุ์ย่อยนะครับและเมืองซึ่งเป็นเมืองทางตะวันตกสุดแดนสยามนะครับเมืองชายขอบเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาในครั้งนี้ท่านได้ช่วยนะครับเกษตรกรและชาวเมืองแม่ฮ่องสอนด้วยครับขอบคุณครับ